ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับที่สามารถทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับทำได้ฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปไปใช้งานในการทำเงิน TrueMoney Wallet เลยเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปนะครับผมจะมีขึ้นไว้ให้ทั้งรูปและก็ชื่อนะครับหรือว่าจะดูด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดติดตั้งนะครับหรือเราจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นผมก็มีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรด้านล่างคลิปเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับการใช้งานเนี่ยถ้าเราจะดูการใช้งานเนี่ยก็ดูได้ตั้งแต่คลิปแรกที่สมัครเลยนะครับหรือจะดูในคลิปนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับในส่วนของตัวเมนูนะครับจะมีทั้งหมดสามเมนูอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับตรงนี้เลยนะเมนูที่หนึ่งนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับรายได้หรือว่าคะแนนเพิ่มเติมนั่นเองจากการเชิญเพื่อนนะครับเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะครับตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนๆได้เลยนะการเชิญเพื่อนนะครับก็คือให้เรากดแบ่งปันตรงนี้นะครับแล้วเราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยในมือถือนะครับจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนตามความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่มีขีดจำกัดในการเชิญนะครับอันนี้ก็จะเป็นรหัสอ้างอิงหรือว่ารหัสแนะนำของเราเองนะครับสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นในส่วนของกฎของการรับรางวัลนะครับข้อแรกนะครับเมื่อเราแนะนำเพื่อนไปนะครับเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนหรือว่าคะแนนของเพื่อนนั่นเองเมื่อเพื่อนทำการตอบโครงการหรือทำแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นนะครับเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนที่ได้รับมานั่นเองนะครับส่วนด้านล่างนะครับคุณจะได้รับทีละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับจาก หนึ่งหมื่น ที่เราเชิญเพื่อนไปเราได้รับมา หนึ่งหมื่น คะแนนใช่ไหมเขาจะยังไม่ได้ให้เราทันทีนะครับเขาจะให้เราทีละหนึ่งร้อยคะแนนนั่นเองนะครับสำหรับตัว หนึ่งหมื่น คะแนนที่เขาให้เรามานะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือคะแนน หนึ่งหมื่น นะครับส่วนคะแนนที่เราจะได้รับนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับกดรับได้เลยมันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือนั่นเองนะครับอันนี้คือการรับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นบัตรกำนัลนะครับในการแลกเงินรางวัลนะครับเป็น Grab นะครับ Lotus TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada นะก็ตามความถนัดที่เราอยากจะทำการแลกรางวัลได้เลยส่วนตัวเนี่ยผมก็จะแลกเป็น TrueMoney Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทต่อรายการนะครับในการแลกเงินนะครับเราไม่ต้องไปทำภารกิจก่อนหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนนะครับก็เมื่อเรามีคะแนนตรงนี้ครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดตรงลูกศรเข้าไปแลกเงินรางวัลได้เลยนะครับไม่มีเงื่อนไขใดๆขอแค่มีคะแนนให้ครบตามจำนวนนะครับอ่ะกดเข้าไปตรงลูกศรได้เลยนะครับ สี่หมื่น มื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนแลกได้หนึ่งร้อยบาทแลกได้ไม่จำกัดนะครับคุณจะแลก หนึ่งพัน บาทก็ได้นะครับโดยการแลกไปที่หนึ่งร้อยเนี่ยสิบครั้งเลยก็ได้นะครับสำหรับวิธีการแลกเงินนะครับก็ในช่องผู้รับเนี่ยให้เราใส่เป็นอีเมลในการรับเงินนะครับอีเมลต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถตรวจเช็คหรือว่าเข้าไปดูของรางวัลได้เข้าไปอีเมลนั้นได้นั่นเองกดซื้อด้านล่างได้เลยและก็กดบันทึกกดซื้ออีกรอบนะครับแค่นี้เลยนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อของเรานะครับอันนี้เป็นยอดที่ผมกดซื้อไปเมื่อกี้นะครับในวันที่ยี่สิบสองเดือนสามนะสองพันยี่สิบสี่เวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีพอเรากดซื้อไปสถานะตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าขอแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับแต่ถ้ามันทำการตรวจสอบหรือว่าทำการโอนเงินอนุมัติรางวัลของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าความสำเร็จและตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นให้เราไปเช็คในส่วนของอีเมลนะครับอ่ะอันนี้คือการแลกรางวัลนะต่อมาเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าบัญชีนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับก็จะมีการปรับแต่งการตั้งค่าการสังเกตการติดต่อและก็ออกจากระบบมีแค่นี้เลยนะครับก็ผ่านไปทั้งหมดสามเมนูนะครับไม่มีเมนูไหนที่เป็นการเติมเงินหรือว่าการลงทุนเลยนะเพราะว่าแอปนี้ใช้งานฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวิธีการทำเงินนะครับก็คือจะมีหน้าหลักตรงนี้เลยที่ขึ้นเป็นตัวเลขนะครับก็คือคะแนนที่เราสามารถเข้าไปทำได้คือการตอบโครงการและก็การทำแบบสำรวจนั่นเองการตอบโครงการเนี่ยจะได้รับยี่สิบห้าคะแนนต่อโครงการนะครับอันไหนที่เป็นรูปผลไม้เราก็เลือกแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับยี่สิบห้าคะแนนง่ายๆการขนส่งนะครับการขนส่งเนี่ยได้หมดเลยนะครับตั้งแต่สกูตเตอร์นะครับจักรยานรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถไฟเครื่องบินเรือนะครับอันไหนที่เป็นการขนส่งเนี่ยเราถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดลงไปได้เลยนะครับการขนส่งอีกหนึ่งอันนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรเราก็เขียนลงไปนะครับมอไซค์เลยก็ได้นะเขียนแบบนี้เลยก็ได้นะนี่ครับแล้วก็กดส่งรับยี่สิบห้าคะแนนโครงการผลไม้นะครับถ่ายรูปผลไม้ลงไปได้เลยนะครับโครงการผลไม้อันนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็เขียนลงไปสตรอเบอรี่นะครับอ่านี่ครับกดส่งนะครับเขียนเป็นภาษาไทยได้เลยนะโครงการสัตว์นะครับก็เลือกรูปภาพสัตว์แล้วก็กดส่งนะครับการทำโครงการเนี่ยมันทำง่ายนะครับผมแต่ว่าคะแนนเนี่ยมันจะได้น้อยนะครับยี่สิบห้าคะแนนแล้วก็ทำเก็บสะสมไปเรื่อยๆได้เลยมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับรายการ หนึ่งพัน นะครับ สามหมื่น หนึ่งพัน หนึ่งพัน อันนี้จะเป็นการตอบในส่วนของแบบสำรวจนะครับเป็นการตอบแบบสอบถามนะใครที่อยากจะทำคะแนนเพิ่มเนี่ยก็กดเข้าไปทำในหน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ หนึ่งพัน สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ นะครับตรงนี้เราก็กดตรงลูกศรเข้าไปตอบเข้าไปทำกันได้เลยนะครับอันนี้คือการใช้งานทั้งหมดนะต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบนะครับในส่วนของรางวัลที่เราทำการโอนไปนะครับได้แล้วได้รับเงินเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะทำการเติมได้อย่างไรนะครับเข้าไปเช็คในอีเมลของเราได้เลยอ่าโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของตัวอีเมลนะครับก็จะเจอข้อความนี้เลยนะครับที่ได้รับจากทางแอปนะก็ให้เรากดเข้าไปนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินรางวัล TrueMoney Wallet ที่เราได้ทำการแลกไปนั่นเองนะครับก็ได้รับมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรายการก่อนหน้านี้ที่ผมแลกไปในวันนี้เนาะผมแลกไปในวันที่สิบเจ็ดนะครับได้รับข้อความอีเมลนี้ในวันที่สิบแปดนะครับก็ให้เรากดลิงก์ตรงนี้ในการเติมเงินหรือว่ารับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet กดเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมาได้เลยนะครับพอเราเปิดมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของมูลค่ารางวัลนะครับ ห ร้อย บาทนะครับก็จะมีคำว่าเติมเงินตรงนี้นะครับก็ให้เรากดเติมเงินได้เลยนะครับในการเติมเงินเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอ่านวิธีการใช้สิทธิ์นิดหนึ่งนะครับในการแลกนะเขามีเวลานะครับในการแลกอยู่นะครับเที่ยงคืนถึงหกโมงทุกวันนะครับไม่ควรแลกนะครับในการแลกเนี่ยอยากจะให้แลกก่อนเวลาเที่ยงคืนหรือว่าหลังจากหกโมงเช้าเป็นต้นไปเนาะกดเติมเงินได้เลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ wallet นะครับในการรับเงินลงไปทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะครับแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะพอเรากดเติมเงินเรียบร้อยนะครับปุ่มเติมเงินเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วก็เงินที่เราเติมเนี่ยมันก็จะเข้า TrueMoney Wallet ทันทีแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับก็การจ่ายเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับใครสนใจในการทำเงินก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับเล่นเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ